เอาละค่ะก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ เราก็จะมาอยู่กับนากับเอิม เกมนะคะ หรือเปล่า <laughs> เอิม อะ ใครโทรมา โอ้โหดูเลขเบอร์สิคะ โอ้โห โอ้โหเลขเบอร์ ฮัลโหล อืม ฮัลโหล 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 เอ๊ะ เอาละค่ะก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ เราจะมาอยู่กับนาในคลิปในการ รีวิวแอปพลิเคชันใน เอ่อ Play Store นะคะวันนี้เราจะมาอยู่กับแอป เออเขาเรียกว่าการแบบหลอกหลอกว่าเออสมมติว่า มีแบบมีคนโทรมาอะไรประมาณนี้นะคะ มีการส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็มีการโทรด้วยนะคะวันนี้ เราก็จะมาสอนวิธีการโทร เลยค่ะ ก็สมมุตินะคะเราก็ต้อง สมมุติเราเลือกในสมมุติว่าถ้าเราจะเลือกในเออ สมุดมือถือของเรานะคะเราก็กดค้นหาแล้วก็จะมันก็จะขึ้นให้เองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะแบบสุ่มชื่อว่าแบบ อุ้ยนานา Na Na Gamer โทรมาเบอร์ก็เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ และเวลาเออสักห้าวิแล้วกัน แล้วก็รอสักแป๊บนึงค่ะ เล่นสมมติว่าแบบแกล้งแบบแฟนโทรมาแต่ไม่มีใช่แต่ไม่ใช่แฟนนะ ก็เผลอเออ ใครโทรมาแฟนเราแน่เลยรับแป๊บ แต่สมมุติถ้าเพื่อนโทรมานะคะเราก็จะเพื่อนก็จะแบบสังเกตว่าเอ้ยทำไมเบอร์มัน เราก็ต้องทำเบอร์ให้เหมือนจริงค่ะ อ้าวฮัลโหล Na Na Gamer เหรอคะ <laughs> โอเคค่ะ สมมติถ้าเราจะส่งแบบ เอส เอ็ม เอส นะคะก็กด แล้วก็กด name ค่ะสมมติชื่อ ช่างมันเถอะ miss call ก็จิกดิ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 ตัวเล็กก็จิกดิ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  ห้าวิแล้วกัน เอิ่มนี่กัน โอเคนะคะแล้วก็ ติงติง เล่นเกมเอ๊ะอะไรอะ Na Na Gamer แกไม่เกรียนอะไร อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราสามารถหลอกเพื่อนว่าแบบ เออแม่เพื่อนโทรมาหาเราเราก็รับได้นะคะ ก็ ก็ไม่มีอะไรจะมานี่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปการเออแกล้งเพื่อนอะไรประมาณนี้ ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ได้นะคะ แล้วก็กด Subscriber ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ในเพจด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ จะเป็นรีวิวแอปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย